สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ วันนี้มาดูกันครับว่าเราอยู่ไหนกัน นี่จำได้ไหมครับ เรากลับมาดูทีมงานเราครับ ทีมงานป๋าเด่นนะ มาอู่ป๋าเด่นกันครับ นี่ครับคุณปู่บิวครับ วันนี้คุณปู่บิวใหม่นะ จะทำสีใหม่ครับ ทำสีเดิมนะครับ จะทำสีใหม่ 6 ปีแล้วครับป๋าเด่นว่างั้น นี่หล่อนะคุณปู่เรา เป็นนิสสันครับ ทีมงานตาเด่นเรานะวันนี้ หล่อนะ คุณปู่ครับ โอ้ ฝุ่นสีนะ นี่ครับ ถ้าใครดูคลิปเก่าจะเห็นนะครับ เห็นคุณปู่อย่างก้าวนะ วิ่งกันครับ ปีที่แล้ว นี่ช่วงล่างคัดสีเสร็จแล้วครับ สีช่วงล่างคัดสีเสร็จแล้ว เหลือบอดี้นะ กระบะดำกับหัวเก๋งครับ สภาพดีนะครับ ใช้งานดีตั้งแต่สมัยแรกๆครับ ตอนผมมาอยู่นี่ใหม่ๆก็เห็นเนี่ยครับ มีคันหนึ่งวิ่งกัน คันหนึ่งขายไปแล้วครับ วิ่งกันอยู่แค่นี้ครับ ทีมงานตาเด่นวิ่งกันอยู่ สุดจัดนะ นี่ป๋าเด่นมาแล้ว นี่ครับ
ได้ ได้ เมื่อกี้ผมปรับวิธีប្រើស្អី
โอ้ ขัด รถถัง <laughs> กบ
น้ำชาติกันโยมใจเธอว่าทำไมมันเบิกมัน
เสียบมาเมื่อวินเลยแต่มันเปลือยคุยตี รถถังรู้จะเรียบๆ ไหมล่ะ เมืองไหมล่ะ
อันนี้เพลย์นะ เองដាក់เพลย์ เบอร์น้ำผ้ากระดาษทราย
ไหนๆ มามือตัวอย่างทุก
คือเจมทู
ไม่ สตาร์ทขึ้นไม่มี
มือตัวอย่างทุกเส้น
สตาร์ทขึ้นไม่มีฝุ่นเลย มีแต่ควัน
เจียงมือ เบอร์นี่ขัดมาเลย
ฮะ
ขัดเรียบๆ เรียบเรียบ
เอาเดี๋ยวต้อง
ขัดดัดมาเลย
ขัดดัดมา
มันเรียบ เอ้ย ตัวเนี้ยขัดเรียบ
เรียบข้าง
ถ้ามันไม่ออกนะ ไปโรงพยาบาลบอลลูนหัวใจนะ <laughs> หัวใจบีบ
ปลัดตัวเองสีมือ
นี่
สีเสื้อวิ่งสันมาเตอร์หนึ่งมือ
อุปกรณ์ใหม่ อันนี้มันหยาบไปว่าครับกระดาษ
รถลวนลามเจ๊เจี๊ยเจ๊นี่เจี๊ยให้นิ่งเจ๊เลี้ยง
ครับ
เจี๊ยคือโต๊ะทุ่ม
อันนี้รถเสียเป้ยครับรถเสียเป้ย
ผมโต๊ะผมเตี้ยผมนะ
ทำฝาท่าใหม่อุ้ง อุ้งอุ้งเอ้ย
อันนี้ก็บัง
ฝามา
ทำแต่เครื่องนี่หรอ
เจ้า นี่
ปลักหน้ากระดอกกันว่ะ
ลองมา
ขัดสนิมออก ต้องเรียบๆ
ลองมาเต็มมาเต็มไหม แต่บอลดูแล้วไม่อยู่หรือ
บอลตายากได้เพื่อแค่แต่ส่วนมากมัน บาง
ลองดู
เพิ่มเสริมพระยาพลังเจ็บมันติดไอ
เดี๋ยว
ตายซะเด็
พอได้ขัดแล้ว 3 ทุ่มบอกให้หยุดก็ไม่หยุดอีก <laughs> เหมือนรถไถ รถไถสัก
มาจากพื้นต้นมาพื้นอ่ะ ประเด็น
ตรงอ่างอยู่นะ
พื้นที่บอกงานไปต้องการ
รถเสียเป้ยครับ เสียเป้ยเจ้าของไปไหนไม่รู้นี่ อู่ป๋าเด่นครับ วันนี้ได้มาดูใกล้ถึงฤดูวิ่งดินอีกแล้วครับ อีกไม่กี่เดือนละ เกี่ยวเสร็จเริ่มเลยครับ นี่เช็ครถเช็คลาแล้วครับ
เช็คเอง
เป็นเครื่องนิสสันเลยนะ เดิมๆครับ โอ้ ฝุ่น เอาก่อนครับ รอนะ นู่นครับ แม็คโคร แม็คโครวัสดุกับโกเบอยู่นู่นครับ ไก่ชนก็มีนะ ไก่บุรีรัมย์ไม่มีเลย โอ้ ชัดครับ ฝุ่น เดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกวันครับ เดี๋ยวเสร็จวันไหนมาดู คุณปู่เราจะสวยขนาดไหนมาดูนะ ถึงฤดูวิ่งข้าวครับ รถเกี่ยวมา อาจจะมาใกล้แล้วครับ เดี๋ยวได้เห็น นี่เครื่องนะ เดี๋ยวดูก่อนเครื่องอะไร สภาพดีนะครับ ดูแลรถดีนะ ป๋าเด่น เกือบแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เดี๋
ยวมาดูเรื่อยๆ ครับ อ่ะ ปีเตอร์ นี่ เอ็งทำอะไร <laughs> ไหน พ่อมันไปไหนนั่น นี่ ซุ้มไก่เสี่ยเป้ยครับ ซุ้มไก่ชนนะ เหลี่ยมนะ เดี๋ยวมาชมเรื่อยๆ นะ นี่ครับ ช่างเราครับ ทำเองเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันจะออกมาสวยขนาดไหนนะ นี่ครับ รับประกันโดยช่างพงนะ ทีมงานเราครับ ป๋าเด่นนะ อันดับโค้กพ่อเอ็งไปไหน ฮะ อ๋อ พ่อเป็นไข้ อันนี้ลูกชายเสี่ยหยวนนะ มือหนึ่งแม็คโครทีมงานเราครับ ลูกเสี่ยหยวนนะ พ่อเอ็งเป็นไข้กี่วันแล้ว ไอ้ปีเตอร์เป็นไข้ไหมนั่น ฮะ เป็น ทำไมเอ็งเป็นไข้บ่อย ฝุ่นนะ ลมมาทางนี้ก่อนครับ สู้ไม่ไหว นี่มาดูภายในครับ มีอาวุธด้วยนะ คลาสสิกจริงครับ เก่าจริงนะ ไม่เห็นตัวจริงก็มาดูเอาครับ คุณปู่แท้เลยนะ
อีน้ำเงิน
น้ำเงิน เดก้า 320
อีนู่นอีน้ำเงิน อีนี่อีฟ้าใส
อีขาว ขาวก็แอร์
อีนี่คุณลุงฟ้าใส
ขาวไอ้ฟอร์ดก็แอร์ ว่าแอร์อีกแล้ว แอร์นายไปอีกแล้ว ว่างั้น ติดแอร์ไฟฟ้านะ มันไม่จุกจิก
ฮะ
มันไม่จุกจิก มันถอดล้างได้ตลอด แอร์ไฟฟ้า
มีนี่
มีครับ เริ่มต้น 10,000 กว่าบาท
ลองคิดดู
โอ้ย จอดนอนได้เป็นคืนแล้ว เพิ่มแบตไปอีกหนึ่ง แบตลูกหนึ่ง จอดนอนไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง
งานนี้ดี
ดีเนี่ย ใช้แต่แบต ไม่กินน้ำมันเลย
มันไปดิ
ไปแล้วครับ เอาวางตู้ไว้เลย ลุงเคาะออกมามันจะได้เรียบครับ เอาของลุงอะวางตู้ไว้ เออ เออ ลุง ออกแล้ว เห็นร้านปลาภูเขาทำงี้เอง <laughs> ไปแอบดูเขาอยู่ นี่ พอแล้วครับ รายละเอียดนะ มีคนขึ้นไปดูหรอก
มียูเรีย เองคือใส่ยูนะดำ
มียูทูบขึ้น หาบันไดขึ้นไปส่องดู
นี่
รับประกันโดยช่างพงนะ เนียบครับ เนียบ ชัดไหม แจ๋วอะ นี่ ยิงหมุด ยิงหมุด ปะเลสยิงหมุดงามๆ โอ้ ช่วงคัดซีเสร็จแล้วครับ สีช่วงล่างคัดซีเสร็จแล้วเนาะ เงาวับเลย
ยังสงสารแต่พ่อเอ้ย แต่เปรตเอาละวิ่ง
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ยังไม่ได้กินข้าว
ซื้อเครื่องขัดนะ ตัวเมื่อกี้ มันเป็นแบบไหนไม่รู้ เห็นเขาขัดอยู่นี่ดิ เนี่ย ขัดพื้นเรียบเลย
อีกเครื่องนึง
เออ
มันใหญ่ เข้าซอกขนาดนั้น
อันนี้คือดู
ของมันก็เครื่องสั่น
เออ เห็น จัดทรงนะ จัดทรงฝากระโปรงใหม่ครับ
ไป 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 กินก๋วยเตี๋ยว เชฟจะกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ พ่อจะกินก๋วยเตี๋ยว เออ ไป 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 ไป
แม่ต้องไปกับนาย
อ๋อ แม่ไม่ต้องไปกับนาย
ไป
สั่งจุกตี
สีดำ สีดำ ไป ไป เดินไป
ไป ไม่ต้องจับ
นี่ครับ งานสีไม่ใช่งานง่ายๆ นะครับนะ นี่เลย
อ่ะ เยี่ยงเรียบเฮ้ย
เออ
มันจะมีอยู่
แต่ละคันนี่หกล้อเลยนะ
ใส่ร่องนี้
เออ
ใส่ร่องนี้แหละมันตีอยู่เนี่ย
ครับ
มันมีจะเอิงนกนกใส่ร่อง
เอาเว้ย เอาเว้ย
นี่มันมีจะเอิงโรงเนี่ย เด็กนี่เบียร์ มีบ่
เลาะแล้วลุง เลาะออกรถ
เฮ้ย เลาะทำไม ไปแต่สมมติว่า เนี่ย
ไม่ได้โป้แล้วแบบนี้ นี่ ไอ้อุ้ง นี่ งามกริบเลย นี่ของฮีโน่ครับ
ไม่รู้
เหมือนเลย
แต่เปิ้ลเปลี่ยนให้
เอ้ย ของฮีโน่เลยครับเนี่ย เหมือนของผมเลยเนี่ย หม้อ
ไอ้ตัวข้างหลังมันเป็นไอ้หม้อเล็กสองตัวเลย
เนี่ย
อันนี้เลยเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ มันเสียลูกหนึ่งเนาะ
ครับ เหมือนของผมเลย ของผมตัวนี้มันรั่ว
รั่วเหมือนกัน
ที่ไม่ให้ลุงดูนะ
รั่ว มัน
ผมถอดไอ้ มันเป็นไอ้นั่นดิ เขาเรียกอะไร ผงความชื้นบ่ข้างใน
ความชื้น
ความชื้น
แล้วมันอัดยังไง
นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆ นะ ไม่นานก็เสร็จแล้วครับ วันสองวันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ครับ มารอชมกัน คุณปู่ทำสีใหม่จะสวยขนาดไหนนะ นี่ หนูอาปีเตอร์ เอ็งกินข้าวยัง ยังไม่กินเลย เดี๋ยวมารอดูตอนจบครับ ตอนทำเสร็จแล้วนะ คุณปู่เราจะสวยขนาดไหนนะ มาดูครับ ทำสีเดิมครับ สีเขียวนะ หรือสีฟ้าเนี่ยแหละ นี่ คุณปู่เราครับ เดี๋ยวไปดูวิ่งดินนี่ก็เราคอยดูครับ คอยดูความแรงของคุณปู่นะ แรงจัดเลยนะครับ ยางเก้าเรา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครับ ความคืบหน้าการทำสีคุณปู่นะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ